หอบใจโซโซ ไปแถวเขาค้อเป็นคอมมิวนิสต์ นะครับ แถวคอมมิวนิสต์นะฮะคอมมิวนิสต์เนี่ย เคย ต่อสู้กันอยู่ เคยตั้งหลักปักฐานกันอยู่แถวเขาค้อ นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ นะ ก็เคยเป็นกลุ่มขบวนการคอมมิวนิสต์นะครับแต่แถวนั้นนะฮะ ซึ่งนะครับ ในหลวงร.9เนี่ยท่านก็ทรง ทำการต่อสู้กับพวกคอมมิวนิสต์เนี่ย นะฮะ จน ชนะ นะครับ เรียกว่าชนะ ต่อสู้ด้วยหลายๆทางครับ ทั้ง ทำให้มีอยู่มีกินที่ดีนะครับไม่เอาผิดต่างๆนะ ท่านก็สร้างเขื่อนสร้างอะไร นะฮะ ไอ้คอมมิวนิสต์ก็เลย เรียกว่าตอนนั้นก็ยอมแพ้ยอม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยอม กลับ นะฮะกลับตัวนะครับคอมมิวนิสต์ออกจากป่า นะสมัยนั้น ยอมทิ้งอาวุธยอมอะไรก็ออก ประกาศยกเลิกคอมมิวนิสต์ไป ปรากฏว่านะครับ มากลับตัวภาษาอะไรก็ไม่รู้สงสัยยังแค้นฝังใจ ไอ้พวกครูพวกคอมมิวนิสต์เหล่านี้มันก็กลับมา ในประเทศชาติแล้วมันก็มาเป็นครูสอนตามมหาลัยต่างๆนะครับมาเป็นครูสอนตามมหาลัยต่างๆแอบแฝงสอนเรื่องลัทธิคอมมิวนิสต์ แอบแฝงเรื่องการล้มเจ้าล้มสถาบัน อยู่ตามมหาลัยชั้นนำต่างๆทั่วประเทศไทย นะครับพวกครูเหล่านี้ฮะพวกคอมมิวนิสต์หลงยุค เขาเป็นเครือข่ายกันบอกเอ้ยตอนนั้นแพ้ก็แพ้วะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปปลุกปั่นคนรุ่นใหม่ นะจะปลุกปั่นคนรุ่นใหม่ดีกว่า ให้เด็กคนรุ่นใหม่เนี่ยออกมาสู้ออกมาล้มล้างการปกครองดีกว่า เนี่ย นี่ครับ ก็ปรากฏว่า ลัทธิอันธพาลพวกนี้ก็ยังไม่ไปไหน ยังแฝงตัวแทรกซึมอยู่ในขบวนการ ต่างๆเหล่านี้เป็นเครือข่ายกัน นะปลูกฝังเด็กมหาลัยปลูกฝังจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ปลูกฝังไปเรื่อยๆตอนนี้เริ่มเห็นผลชัดเจนครับ เริ่มเห็นผลแล้วฮะมันออกมาแสดงตัวแล้วครับ ไอ้ที่ใช้สัญลักษณ์ RT เนี่ยเด็กไม่ได้คิดหรอกฮะ เด็กไม่ได้คิดเอง มาจากอาจารย์พวกนี้ ตัวยุยงเบื้องหลังพวกนี้ ไอ้เพจฟรียูทอ่ะมันไม่ได้คิดเองหรอกเด็กเยาวชนไม่ได้คิดเอง มันมาจากอาจารย์เหล่านี้ครับอาจารย์คอมมิวนิสต์เหล่านี้ นะ คอมมิวนิสต์ลงยุคเหล่านี้ นะครับ ก็ เปิดไพ่ออกมาเรียบร้อยว่า อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์ ใช้สัญลักษณ์ RT Restart Thailand นะฮะไอ้พวกนี้ก็อ้างต่างๆเอ้ยมันไม่ใช่คอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> นะ ก็แถไปเรื่อย เนี่ยนะฮะ พวกนี้มันยังเป็นตัวอันตรายอยู่ในสังคมประเทศไทยครับ หลอกเด็กหลอกอะไรให้มีความเกลียดชังสถาบัน นะหลอกให้มีความแตกแยกด่าพ่อด่าแม่ตัวเองจะเป็นสหายอยากมีความเท่าเทียม นะฮะ อยากจะล้มล้างสถาบันนะครับ พี่ศรีแกก็เลยบอกเอ้ยแบบนี้เนี่ยเราต้องเอารื้อกฎหมาย การป้องกันคอมมิวนิสต์มาใช้แล้วมั้ง นะที่เลิกไปสมัยท่านชวนเพราะว่าสมัยนี้ก็เหมือนแบบว่าเอ้ย คอมมิวนิสต์ไม่มีจากประเทศไทยแล้วแล้วก็เลยจะเลิก แต่จริงๆแล้วมันยังไม่หมดจากประเทศไทย ความคิด อุบาทอันธพาลเหล่านี้ยังอยู่ นะครับแอดมินก็เห็นด้วยครับให้กลับเอามาใช้ ใครที่เป็นพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยนะจะต้องโดน กำจัด เพราะมันเป็นอันตรายต่อบ้านต่อเมืองไม่มีความสงบอย่างนี้ครับ นะเห็นด้วยกับพี่ศรีครับเอารีบเอาออกมาใช้เลยครับกฎหมายป้องกันคอมมิวนิสต์เนี่ย นะ เนี่ยมันจะค้อนเอาเคียวมาเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเห็นไหม นะครับ ต้องรีบออกมาใช้ฮะ กับใจโซโซ เอากฎหมายคอมมิวนิสต์มาใช้สักหน่อย อย่าลืม กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ